ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า
Okay.
True Money Wallet นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการนะครับอยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมมียอดเงินใน True Money Wallet อยู่ที่570 บาทนะครับเป็นเพียงตัวอย่างในการทำนะครับสำหรับเว็บที่จะมาแนะนำก็คือเว็บนี้เลยนะครับผม QUESTIA นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับเป็นการทำแบบสอบถามนะครับสะสมคะแนนนะครับผมเอาไว้ใช้ในการแลกเงินนะครับผมไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปทำเว็บนี้นะครับ1คะแนนเท่ากับ1บาทเลยวิธีการสมัครก็อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมหรือจะกดที่ตัว i ด้านบนนะครับสำหรับลิงก์สมัครนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการทำงานของเว็บนี้กันนะครับว่าทำงานแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเว็บเนี่ยแบบสอบถามเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนผ่านอีเมลของเราที่เราใช้สมัครนะครับก็พยายามเข้าไปดูในส่วนของอีเมลนะครับหรือจะเข้ามาดูในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เว็บนี้เล่นได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมสามารถเล่นได้ฟรีนะครับไม่เสียเงินนะแบบสอบถามจะอยู่ที่หน้าแรกตรงนี้เลยนะครับนี่ครับแบบสอบถามนะครับผม แบบสอบถามเนี่ยถ้าเราทำเนี่ยมันจะได้ทั้งคะแนน หรือ ฉลากนะครับบางทีมันเป็นฉลากบางครั้งมันเป็นคะแนนนะครับผมเราทำไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะได้ทั้ง2อย่างก็คือแต้มหรือว่าฉลากนะครับ แบบสอบถามบางครั้งมันก็จะเป็นฉลากแล้วก็เป็นแต้มนะครับผมโอเคนะครับก็เข้าไปทำได้เลยนะผมจะไม่ทำให้ดูนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปทำได้เลยนะครับผม แบบสอบถามมาบ่อยอยู่นะครับผมมาบ่อยอยู่นะก็ลองเข้าไปทำดูได้ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีการแลกของรางวัลนะครับการแลกของรางวัลนะครับเราจะต้องมีคะแนนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่500คะแนนนะครับในการแลก True Money Wallet ก็คือ500 บาทนะครับผมให้เรากดไปตรงนี้นะครับที่มันเป็นกรอบสีเขียวนะครับผมก็คือการแลกแต้มนะครับ กดเข้าไปนะครับผมใต้ชื่อของเราเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้นะครับฝั่งด้านขวามือนะครับมันจะมีคำว่าแลกแต้มเป็นรางวัลสำหรับคุณนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น True Money Wallet นะครับผม500 บาทนะครับสำหรับการแลกเงินนะครับผมก็ผ่าน True Money Wallet 500 บาทเลยนะครับก็คือ500 แต้มเนี่ยเท่ากับ500 บาทก็คือ1แต้มเท่ากับ1บาท ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ที่150 แต้มนะครับก็เป็น150 บาท ในส่วนของฉลากตรงนี้ด้านหลังนะครับก็เอาไว้สุ่มในส่วนของรางวัลเป็นในส่วนของทองคำสลึงนะครับ1สลึงนะครับเขาจะสุ่มให้ทุกเดือนนะครับผมก็โดยการใช้ฉลากตรงนี้นะครับทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะสุ่มโดยอัตโนมัตินะครับผม ก็รอทางเว็บเขาประกาศว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับในส่วนของการแลกฉลากตรงนี้นะครับ ก็มาดูได้นะครับผมมาดูได้ตรงนี้นะครับในส่วนของฉลากว่าใช้แลกอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของเว็บนี้มันก็ใช้งานไม่ยากนะครับเพราะว่ามันเป็นเว็บภาษาไทยนะครับก็ใช้งานได้สะดวกเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนมาทำนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะครับผมเพราะว่าแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ได้รับคะแนนนะเราจะได้รับเป็นฉลากมานะครับตรงนี้เชิญเพื่อนนะครับ จะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้แล้วแต่เรานะครับทำเองก็ได้นะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ผมจะพยายามอัปเดตคลิปให้บ่อยที่สุดนะครับเกี่ยวกับการหารายได้เสริมฟรีไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือว่าแอปใหม่ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับก็ฝากคุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ